ค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงเจาะประเด็นดวงความรักนะคะอของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ ชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่คุณมีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ภาพรวมอะไรต่างๆนะคะ ขออภัยกับแฟนๆนะคะ ที่ล่าช้าอีกแล้วนะคะ ติดภารกิจในเรื่องงานค่อนข้างจะเยอะเลยช่วงนี้นะคะ อ่ะมาดูกันใบแรกเจ็ดดาบ ต่อมาเป็นไพ่หกเอ้ยขอโทษค่ะหนึ่งดาบ Justice สี่เหรียญสามดาบ อ่าเป็นไพ่แปดดาบนะคะ ราชินีถือถ้วย พระราชาถือเหรียญ Temperance แล้วก็ไพ่สิบดาบ รู้สึกว่าพลังงานของชาวราศีกรกฎเนี่ยนะคะ มันจะมีช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบมากๆ คุณอาจจะเคยอยู่ในตกอยู่ในสถานการณ์ ที่รู้สึกไม่สบายใจไม่ได้รับความยุติธรรม หรือว่ามีแต่คนเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์กับคุณนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย มีความขัดแย้งกับคนในครอบครัวนะคะ การไม่ได้รับการยอมรับ หรือแม้กระทั่งความรักที่มันบอบช้ำมากๆนะคะ เพราะว่า มันเป็นในเรื่องของการนอกใจ หรือคุณอาจจะรู้ความจริงว่าคนคนนั้นคบหาคุณอยู่อะเพียงเพราะต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากตัวคุณก็ได้ มันเป็นเดือนที่ชาวราศีกรกฎนะ คุณอาจจะหัวใจบอบช้ำนะคะ แตกสลายมากๆเนาะ กับความรักความสัมพันธ์ แล้วมีการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ในแบบที่จะไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลยว่าคุณเคยผ่านอะไรมาบ้าง คุณได้รู้จักใคร คุณได้อยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน ให้มองไปในเรื่องของความทรงจำที่คุณแทบไม่อยากจะนึกถึงด้วยซ้ำนะคะ ไพ่เจ็ดดาบคือการหลีกเลี่ยง การหลีกหนี การพยายามที่จะหา หาทางออกให้กับตัวเองก็ได้นะคะ Energy ตรงนี้มีแต่ดาบดาบดาบขึ้นมาทั้งนั้น นั่นหมายถึงปัญหาอุปสรรคที่มันลายล้อมอยู่ในชีวิตของคุณเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดนะคะ คุณต้องการความจริงนะคะ คุณต้องการพิสูจน์ความจริง ความจริงใจหรือแม้กระทั่งการเรียกร้องความยุติธรรมขึ้นมาในความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เรื่องราวร้ายๆทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต่อสู้มาเป็นระยะเวลานาน มันจะจบแล้วนะคะ อืม บางท่านจะมีในเรื่องของการหย่าร้าง นะคะ บางท่านความจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เคยถูกปิดบังซ่อนเร้นนะคะ มันจะถูกเปิดเผยออกมาก็ได้ หรือเป็นการสิ้นสุดนะคะ ในเรื่องของการถูกขัดขวางนะคะ ในในเส้นทางความรักของชาวราศีกรกฎได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับดวงของคนโสด คนโสดต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบสูงมากนะ ต่อครอบครัว แต่บางครั้งนะคะ คุณก็รู้สึกว่าคุณทำเหมือน คุณทำเพื่อคนอื่นน่ะ แต่นะคะ แต่คนอื่นลืมมองเห็นความสำคัญในตัวตนของคุณก็ได้นะคะ เป็นในเรื่องของการไม่ได้รับการยอมรับหรือไม่ได้รับการสนับสนุนเต็มที่สักเท่าไหร่นะคะ คุณเหมือนคนที่คอยแบกรับปัญหาของคนในครอบครัวอยู่ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดอาจจะมีประสบการณ์ทางความรักที่ไม่ดีเลยนะคะ ไพ่สามดาบขึ้นมาเนี่ย การถูกนอกใจ การจับได้แบบคาหนังคาเขานะคะ แล้วอาจจะมีการเคยพูดนะคะ เนี่ยสามคนนั่งคุยกันนะคะ เคยพูด พูดคุยสนทนาแล้วหาทางออกร่วมกันนะคะ คุณคิดว่ามันเป็นวาระสำคัญนะคะ แต่การพูดคุยตรงเนี้ยมันไม่ได้มีผลอะไรที่มันชัดขึ้นมากนะ หรือว่าแม้กระทั่งชาวราศีกรกฎนะคะ มีตัวละครหลายๆคนนะคะ เข้ามาวุ่นวายในเหตุการณ์ความรักของคุณ ความอยากรู้อยากเห็นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อาจจะด้วยตัวคุณหรือคนคนนั้นนะคะ คู่รักของคุณในอดีตนะคะ เป็นคนมีชื่อเสียง นะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคะ ทำให้คนเออสอดรู้สอดเห็นนะคะ อยากรู้อยากเห็นกับคุณไปหมดเลยนะคะอ่ะพลังงานในตรงนี้นะคะ คุณอาจจะต่อสู้มาเยอะมากนะคะ ถึงเวลาแล้วอะค่ะ คุณอาจจะรู้แล้วว่าใครเป็นพิษ ใคร toxic ใครที่ไม่หวังดี ไม่อยากให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ตอนนี้คุณไม่เชื่อใครแล้ว ไพ่เจ็ดดาบคือคำโกหกหลอกลวงนะคะอ่าหนึ่งดาบขึ้นมานะคะ energy หนึ่งดาบค่ะ มันจะเป็นพลังงานของการเริ่มต้นอย่างกล้าหาญนะคะหรือเชื่อมั่นในตัวเองมากยิ่งขึ้น จะไม่ฟังคำพูดของคนอื่นเยอะไป เพราะการที่ฟังอะไรมากเกินไป มันมีผลทำให้ชาวราศีกรกฎอาจจะเคยสูญเสียความรักที่ดีมากๆไปนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ คุณคาดหวังเนาะในเรื่องของการยุตินะคะ justice คือการตัดสินนะคะ ตัดสินออกมาให้หมดเลยนะว่าจะให้ทิศทางมันเป็นอย่างไร บางคนนะคะตัดสินใจที่จะปลดล็อกในปัญหาชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนี้สินหน้าที่การงาน หรือการตัดสินใจที่จะเอาตัวเองออกมาจากเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม คุณเปรียบเสมือนทาสที่คอยเอ่อแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นนะคะ แต่ถึงเรื่องราวของคุณเนี่ยพอมันเป็นเรื่องราวของคุณกลับไม่มีใครสนใจเลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ย มันจะจบด้วยตัวของคุณเองนะคะอืม Temperance คือการเปลี่ยนแปลง การเดินทางไปสู่เส้นทางใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นการปรับสมดุลนะคะ ตัวคุณอาจจะ เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้คุณเข้าใจแล้วว่าคุณควรจะปรับตัวอย่างไร วางตัวใหม่ มีการปรับปรุงตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะให้เป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะคะ แต่ก็เต็มไปด้วยความสุขุมความรอบคอบนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดเนาะ มันจะเป็นการจบนะคะ จบในปัญหานะคะ กับความรักในอดีตจบกับคนที่วุ่นวาย จบกับบุคคลที่มาวุ่นวายในความรักจนทำให้คุณรู้สึกว่าความรักมันไปต่อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ อาจจะพูดแบบ ช้านะคะ หรือว่าไม่ค่อยชัด อันนี้ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเนี่ยไปฟอกฟันมาแล้วก็แบบเสียวฟันมากนะ เสียวถึงถึงรากฟันเลยก็เลยแบบ ค่อยๆพูดอะ <laughs> นะคะ จะไม่ทำงานกันไม่ได้เนาะอืม ความจำเป็นเพราะว่าดีเลย์มานานแล้วนะคะ แต่รู้สึกแบบ <laughs> มันแป๊บๆยังไงไม่รู้นะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ไพ่ อัศวินถือไม้เท้า The Empress นะคะ The Magician เนี่ยเหมือนตัวคุณอาจจะมีการตัดสินใจก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎที่จะเข้าไปหาใครสักคนหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีงามมากนะคะที่คุณจะได้เจอกับใครบางคนเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะที่จะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์กับคุณนะคะหรือคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีความโดดเด่นมากนะคะมีผิวพรรณที่ดีผุดผ่องจิตใจดีงามมากแล้วคุณรู้สึกว่าคุณถูกใจค่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะอาจจะได้สานสัมพันธ์กับใครบางคนที่คุณรู้สึกดีมากๆหรือทีนี้หลายคนนะคะอาจจะ มีแฟนนะคะมีคนคุยมีคนพิเศษที่อยู่ในใจแต่เส้นทางความรักมันขรุขระมากๆเลยนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนตัดสินใจที่จะยุติในปัญหาของความวุ่นวายการต่อสู้การแย่งชิงในเรื่องราวของความรักไปนะคะแต่ทีเนี้ยบุคคลเนี้ยอาจจะหาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีเกณฑ์จะติดต่อกลับเข้ามาอย่างปุบปับกระทันหันเหมือนคิดได้ก็แล้วก็รีบวิ่งเลยเนาะ <laughs> เป็นในเรื่องของการรู้ตัวว่ารักคุณก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวร้ายฝันร้ายที่สุดในชีวิตของคุณมันจบแล้วอะคุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องของความรักจะมีคนเห็นคุณค่าเห็นความงดงามเห็นความจิตใจดีเห็นความรูปหล่อในตัวตนของคุณทุกอย่างที่มันเป็นพลังงานด้านบวกของคุณอะมันจะแผ่ออกมานะคะทำให้หลายๆคนอะอยากจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะอย่างอบอุ่นอย่างทนุถนอมนะคะเพราะฉะนั้นจบสิ้นความเหน็บหนาวจบสิ้นในเรื่องของการถูกกลั่นแกล้ง นะคะแล้วคุณจะตกอยู่ในห้วงของความรักที่มันดีมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีคนอยากจะดูแลคุณนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักสถานะที่ไม่ชัดเจนนะ สำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจนนะถามว่าเป็นอย่างไรนะคะพลังงานเนี่ยต้องแปลว่าเป็นช่วงเวลาที่หลายๆท่านนะคะคุณค่อนข้างจะเหนื่อยมากนะคุณคุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ความแตกหักมีแต่ในเรื่องของผลประโยชน์หรือมันไม่ได้ขยับตัวไปไหนเลยอะค่ะ นะคะเป็นอะไรที่ทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่นั่งลำบากมากนะคะตัวคุณค่อนข้างมีความรู้สึกอึดอัดคนคนนั้นที่คุณคุยด้วยอาจจะ ลุยแต่ในเรื่องงาน ในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของการเงินในสิ่งที่เขาปรารถนาแต่ลืมนะคะลืม take care ความรู้สึกของคุณคนที่อยู่ข้างๆเขาคนที่คอยเป็น back นะคะในการ support ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเขาเวลานี้นะคะตัวคุณอาจจะหลีกเลี่ยงนะคะเบื่อหน่ายคุณอาจจะรู้ทันคนนะไพ่เจ็ดดาบรู้ทันเหลี่ยมคนมากยิ่งขึ้นว่าผู้คนที่รายล้อมเข้ามาน่ะทำทีเหมือนจะไว้ใจได้แต่ที่ไหนได้คืองูพิษชัดๆนะคะที่คอยใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าคอยขัดขวางความรักของคุณ เวลานี้คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่จากบุคคลที่เป็น Queen of Cups นะ หัวอ่อน อืม หูเบา เชื่อคนง่าย หรือว่าความขี้สงสารน่ะ มันนำพาให้คุณเกิดความวุ่นวายต่างๆ จากบุคคลรอบตัวบุคคลที่ไม่หวังดี ทำให้คุณเป็นตัว อ่า เป็นคนใหม่ขึ้นมานะคะ King of Coin นะ สุขุมรอบคอบมากนะคะ เป็นจะมองทุกอย่างด้วยเหตุผล จะไม่มอง จะไม่ใช้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเป็นตัวตัดสินนะคะ ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเนาะ Energy ของเจ็ดดาบนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณพยายามจะหลีกเลี่ยงจากบุคคลที่ toxic นะคะ แล้วอยากจะตัดสินนะ อยากให้ตัวเองได้พบความรักใหม่ๆ เจอความสัมพันธ์ดีๆอะค่ะ ณ เวลานี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอความสัมพันธ์ที่ดีแน่นอนนะคะ แต่การเจอความสัมพันธ์ที่ดีครั้งนี้นะคะ คุณจะเป็นฝ่ายที่ตัดทุกๆความรู้สึกก่อนนะคะ ให้มีการได้เริ่มต้นใหม่นะคะ อืม มาดูคนที่คุณคุยด้วยนะคะ เขาเป็นอย่างไร หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยคือ energy ของการเริ่มต้นความรัก เขานึกถึงคุณตลอดเวลานะคะ เขาฝันถึงคุณบ่อยๆนะ นะคะ เขาฝันถึงคุณ แต่เขาเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะแสดงออกบ้างนะ พวกกลัว กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวในเรื่องของ อ่า การถูกด่าทอกลับมาก็ได้ เพราะคุณอาจจะทั้งคู่ คุณทั้งคู่อาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ เขาอยากจะคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ คนคนนี้เหมือนช่วงเวลาที่หายไปอะค่ะ เหมือนเขาไปประติดประต่อเรื่องราวนะคะ หรือใช้เซนส์เซนส์สัมผัสอะไรบางอย่างในตัวเขานะ ประติดประต่อเรื่องราวของความวุ่นวายจน เหมือนคนไปรวบรวมหลักฐานอะนะคะ แต่ท้ายที่สุดอะเขาอยากจะขอโทษคุณนะ นะคะ เขาอยากจะมาคุยกับคุณนะ ให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ ไพ่สามเหรียญ อยากจะขอโทษกับสิ่งที่เคยมองคุณแบบมองคุณว่าว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะคะ หรือทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจอะค่ะ จากเรื่องราวของเขาอะนะคะ เขารู้สึกผิดมากๆเลยนะคะ อ่ะ มาดูต่อว่าเป็นยังไง คนคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ไพ่หกไม้เท้า รู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขาที่เขาได้เจอมา คุณคือ คุณคือคนที่เพียบพร้อมมากๆอะนะคะ อืม หก หกดาบมานะคะ มีเลขหกเนาะ เขามีความมุ่งมั่นมากๆนะคะ ที่จะเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่อยากจะสานความรักความสัมพันธ์อะ ให้คุณดูเป็นคนที่พิเศษที่สุดในใจของเขาอะค่ะ อยากจะพาคุณอะพายเรือถึงฝั่งอะ หรือไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้ว แต่เขาอยากจะลงเรือลำเดียวกันกับคุณนะคะ อยากจะแสดงภาวะของความเป็นผู้นำหรือความชัดเจนจริงใจนะคะ ตรงไปตรงมา รู้สึกผิดมากนะคะ ที่เคยปล่อยปละละเลยคุณนะคะ จนทำให้คุณเกิดการสูญเสียในเรื่องของโอกาสการทำงาน เสียความรู้สึก เสียสุขภาพร่างกาย หลายสิ่งหลายอย่างกับคุณเนี่ย มันคือการสูญเสียที่มาจากเรื่องของเขาอะนะคะ อืม เขาจะทำยังไงต่อ อืม เป็นไพ่เดฟนะคะ อืม อยากกอดรัดฟัดเหวี่ยง <laughs> นะคะ สิบแปดบวกก็มาเนาะ เป็นในเรื่องของ คืออยากจบกับความคาราคาซัง อยากจบความวุ่นวาย อยากจบความห่างเหินนะคะ เขาจะอยากส่ง เขาจะส่งข้อความมาหาคุณ และเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือไปไหนอีกเลย ดูตามภาพเลย สิบแปดบวกมานะคะ อืม ไม่ ไม่ ไม่อยากจะ เขาอยากจะเป็นฝ่ายที่ลุกเข้าหาคุณมากขึ้นเนาะอยากจะดูแลคุณเวลาเจ็บป่วย เจ็บไข้ได้ป่วย อยากจะฮีลลิ่งเยียวยาคุณหรืออยากจะปลดล็อกแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะคะ แสดงว่าเขาไปค้นหาความจริงอะไรหลายๆอย่างเยอะมากๆเลยนะคะ อืม อ่ามาดูกันนะคะ แล้วบุคคลที่ไม่หวังดีต่อความรักนี้จะเป็นยังไง ร้ายจังเลยอะ ทำตัวเป็นเหมือนคนทรงศีลนักบวชหรือแม้กระทั่งคนสายบุญ แต่ที่แท้นะ ความโลภครอบงำมากๆเลยนะคะ คนนี้นะคะเป็นคนผิวคล้ำนะ หน้าเงินมาก <laughs> นะคะ มีความหน้าเงิน อืม มองว่าตัวชาวราศีกรกฎอะเหมือนคนโง่หลอกง่ายนะคะ จะหลอกถามอะไรก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ คือพยายามจะขัดขวาง แต่ท้ายที่สุดทำไม่ได้หรอกค่ะนะคะ คุณทั้งคู่เป็นเนื้อคู่กัน เกิดมาเพื่อที่จะมีความรักต่อกันนะคะ ไม่มีใครมาแยกคุณได้นะคะ ยิ่งแยกอะ ยิ่ง ยิ่งพยายามจะแยกขัดขวางอะค่ะนะคะ คนคนนั้นยิ่งจะรักคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะคุณ เพราะเหมือนเขาได้รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำอยู่ตลอดเวลานะคะ อืม บทสรุปของความรักนะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ คุณเจ็บปวดมากกับความรักครั้งนี้ มันทุกข์ มันทรมานนะคะ ความห่างเหิน ความห่างไกลด้วยระยะทาง หรือการถูกบล็อกการติดต่อสื่อสาร พยายามมีคน มีคนพยายามจับพวกคุณแยกออกจากกันนะคะ ท้ายที่สุดอะ พวกคุณจะมีการปรับตกลงหรือให้อภัยหรือให้โอกาสนะคะ ให้ ให้ความรักมันเติบโตอะค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไปในรูปแบบของการเปิดเผยอย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือมีคอมมิชเมนต์ร่วมกันนะคะ อืม จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ทีนี้มาสุดท้ายนะคะ พูดเยอะไม่ได้ <laughs> เสียวฟันต้องขออภัยนะคะ <laughs> เออ จะ จะพยายามนะ จะพยายามนะคะ เอ่อ ในพลังงานของคนมีคู่นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ จะเป็นอย่างไร สำหรับพลังงานของคนมีคู่นะคะ อืม พวกคุณทะเลาะกันเรื่องของเงินเงินทองทองไหมคะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ มีความไม่ยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนนึงรับผิดชอบเยอะนะคะ แต่คนนึงเอาแต่ใจมากๆนะคะ เหตุการณ์ในเรื่องราวของความรักเนี่ย มันมีปัญหาที่มันสะสมมานานมากๆนะคะ แต่ด้วยความเป็นครอบครัว หรือ อ่า ระยะเวลาที่พวกคุณคบหาดูใจกันน่ะ มันมานาน มันมีความผูกพันต่อกันนะคะ เอ่อในนี้มีในเรื่องของมือที่สามเข้ามาด้วยนะคะไพ่เจ็ดดาบกับสามดาบแปดดาบด้วย หลายๆคู่นะคะ อาจจะจับได้คาหนังคาเขาว่าแฟนนะคะ มีการนอกใจ นะคะ หรือตัวคุณอาจจะนอกใจแฟนก็ได้นะ อันนี้ทำนายแบบให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายเนาะนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่จะมีการตัดสินใจที่จะสวม Converse นะคะ ออกจากความสัมพันธ์นี้คือแยกย้ายจบไม่คุไม่พูดไม่คุยแล้ว หลายๆคู่คือในเรื่องของการหย่าร้างนะคะ พอรับไม่ได้กับสิ่งที่เคยเกิดขึ้น กับสิ่งที่ได้รับรู้นะคะ อืม มันมีความแตกต่างกันมาก คนนึงรักด้วยหัวใจค่ะ แต่คนนึงรักกันเพราะเงินนะ คนนึงรักเพราะความรู้สึกล้วนๆที่อยากจะทุ่มเทให้นะคะ ทั้งกายหัวใจแม้กระทั่งทางชีวิตก็สามารถที่จะให้ได้นะคะ เป็นการเสียสละความทนุถนอมแต่คนนึงนะคะ นึกถึงผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่ตั้งนะคะ King of Coin นะคะ และเป็นผู้ร้ายปากแข็งมากๆ ไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเลยนะคะ ใจของชาวราศีกรกฎบอบช้ำมากนะคะ มันเป็นเป็นมันเป็นในลักษณะว่า อยากออกอะค่ะ อยากออกจากตรงนี้จะแย่แล้วอะค่ะ แม้กระทั่งหน้าไม่อยากจะมองอะค่ะ มันมีความรู้สึกขยะแขยง มันมีความรู้สึกของความเจ็บปวด มันมีความรู้สึกที่รับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการจบแบบไม่มองหน้ากันเลยนะคะสำหรับ part นี้นะ หลายคู่ก็อาจจะจดทะเบียนหย่านะคะ หรือว่าบางคู่คุณอาจจะไม่ได้มี ทะเบียนสมรสเนาะ แต่ว่ามันเป็นการจบไม่สวยสักเท่าไหร่นะคะ อืม เห็นไหม The High Priestess ในเรื่องของการนอกใจ ความลับลมคมใน การไม่ยอมรับด้วยนะ อืม ทั้งที่จับได้ก็ไม่ยอมรับ ใจของคุณมันแตกสลายมากๆนะคะ หลักๆนะ เป็นในเรื่องของการนอกใจ นะคะ อืม นอกใจแต่ด้วยบางคู่นะคะ มีในเรื่องของ ลูกนะคะ ลูกที่จะต้องดูแลรับผิดชอบร่วมกันนะคะ มันก็เลยยังเป็นสิ่งที่คุณทั้งคู่ต้องพยายามหันหน้ามาคุยกัน แต่ในเรื่องของสถานะของความเป็นคู่รักค่ะ มันจบสิ้นขาดจากกันแล้วไม่สามารถที่จะ ปรับความเข้าใจคืนดีกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคู่อยู่กันเพราะความบอบช้ำ อยู่กันเพราะความอึดอัดนะคะ อยู่กันแบบหมดความรักต่อกันแล้วนะคะ รู้สึกเหนื่อยกันมากๆเลยนะคะ อืม พลังงานนะเนี่ยเป็นไพ่ Justice เนี่ยเหมือนคุณคิดมาอย่างรอบคอบแล้วอะค่ะ คุณจะตัดสินทุกอย่างนะคะ อย่างยุติธรรมที่สุดนะคะ แล้วก็จะเอาตัวเองไปลุยในเรื่องของหน้าที่การงาน การสนุกสนานไม่อยากจะนึกถึงแม้กระทั่งในเรื่องของความรักเลย เพราะคุณรู้สึกว่าคุณให้เขาไปเท่าไหร่อะค่ะ เขาก็ไม่ได้รักคุณ เท่าที่คุณรักเขาเลย แต่ในทางกลับกันนะคะ อืม ช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจตัดขาดจากกับคู่รักคู่ชีวิตของคุณ คนคนนี้กลับมารู้สึกคิดได้ว่าช่วงเวลาการที่มีคุณเนี่ยคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาอะการความอบอุ่น การดูแลเอาใจใส่ การ take care นะคะ ความละเอียดอ่อนจากตัวคุณนะคะ มันคือพลังอันวิเศษมากๆนะคะ แต่ทำไมเวลานั้นเขาถึงไม่รู้จักคุณค่า ไม่รู้จักรักษาเอาไว้นะคะ อืม ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้า พลังงานทุกอย่างเดี๋ยวจะดีขึ้นนะนะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ ความรักอ่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณอาจจะไม่คาดหวังเลยนะคะ เพราะคุณน่าจะลุยในเรื่องของหน้าที่การงานโอกาสอะไรต่างๆ ขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วอาจจะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ความสวยความงามความหล่อการลดหุ่น หรือการทำสมาธิแม้กระทั่งการเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับตัวเอง ตอนนี้คุณดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ มีแต่คนจับตามองชีวิตของคุณ แต่คุณอาจจะไม่แคร์ในเรื่องของความรักแล้ว พอแล้วจบแล้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ อืม ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็สำหรับคอนเทนต์นี้มีเพียงเท่านี้นะคะ แฟนๆทุกคนนะคะ ขออภัยที่อาจจะพูด <laughs> ไม่ smooth สักเท่าไหร่นะคะเนาะไปทำฟันมานะคะ ต้องขออภัยเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ในการทำนายดวงใน อี พี หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ